นครกอตแธม
เฮ้ คนดีๆไม่ควรจะอยู่ที่นี่ เขาอยู่ที่อื่นน่าจะมีความสุขกว่านะ
เขาโจมตีคาร์ลหนักเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถ้าตัวตลกตัวนั้นแต่ต้องคาวได้ป่านนี้เขาน่วมไปแล้ว
ถ้ากริสซัมรู้เรื่องเรา เขาอาจจะทำร้ายคุณอย่างรุนแรง
อย่าชมตัวเองนักเลยคนสวย เขาเป็นคนแก่เชื่องช้า เขาคุมเมืองนี้โดยไม่มีผมไม่ได้ และอีกอย่าง เขาไม่รู้
คุณไม่กังวลอะไรเลยใช่ไหมคะแจ็ค คุณหล่อค่ะ
ผมไม่ได้ถาม
ครับสารวัตรขอบคุณที่บอกผมนะเดเวน สวัสดีครับสารวัตรเอกขาดผมได้ข่าวว่าค้างคาวโจมตีอีกครั้งหนึ่งแล้วน่าตื่นเต้นมากห่างกันแค่เดือนเดียวผมได้ข่าวว่าขนาดผู้กำกับยังเปิดดูแฟ้มเรื่องนี้เลยจริงหรือเปล่า
เสียใจนัก ชายสองคนเหยียบเปลือกกล้วยล้ม
ค้างคาวผมพูดจริงๆนะค้างคาวขนาดยักษ์เลย
เผลอเผลอไปเดินไปเลยไปไปไป
อย่าเขียนเรื่องนี้ลงหนังสือพิมพ์น็อกซ์คุณทำให้เราเสียภาพพจน์กันมากแล้ว
สารวัตรครับโจรทุกคนในเมืองนี้กลัวกันแทบตายเลย รู้ไหมเขาพูดว่าอะไร คนบอกว่าฆ่าเขาไม่ได้คนบอกว่าเขาดื่มเลือดคนบอกว่าเขา
ผมบอกว่าคุณไร้สาระน็อกซ์ คุณลงประโยคนี้ก็ได้
อ๋อสารวัตรมีค้างคาวสูงหกฟุตในเมืองกอตแฮมนี่ได้ข่าวว่าเป็นคนของตำรวจด้วย ถ้าใช่เขาต้องการทำอะไรหลังหักภาษี <laughs>
ฉันอ่านข่าวของคุณ สวัสดีค่ะชื่อวิกกี้เวล
วิกกี้เวลครับครับช่างภาพวอคอสโมใช่ไหมครับผมฟังผมก่อนนะครับถ้าคุณอยากจะถ่ายภาพนุกของผมต้องใช้เลนส์ไกลมากเลย
<laughs> ที่จริงแล้วจะทำข่าวโครโตมาติสค่ะ
แล้วเออคุณมาทำไมล่ะครับ
ฉันมาดูชีวิตสัตว์ป่าในเมืองคอตแทมนะสิคะ
ชีวิตสัตว์ป่าเหรอ
อือฮึ
เช่นอะไรอ่ะ
เช่น ค้างคาว
ใครส่งคุณมาเลย
ไม่มีใครส่งจริงๆค่ะฉันชอบเรื่องของคุณนะคะแล้วฉันฉัน ฉันชอบ ค้างคาว ภาพถ่ายของฉันข่าวคุณงานรางวัลพูลิเซอร์ไพรส์คิดดูสิ
ก็ดอนมีแฟ้มเรื่องนี้แต่ผมคุยโทรศัพท์กับเขาไม่ได้
งานของบรูซเวนคุณจะไปที่นั่นใช่ไหม
ครับครับผมไม่เห็นรายชื่อแขกเลยไม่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 ครับครับเออ ผมเรียกรางวัลออกไหม
อาจจะ
ผมผมกินน้อยอ่ะคุณเป็นใครกัน
โอ้ขอโทษผมบรูซเวน
ผมอเล็กซ์น็อกซ์
หวัดดี ผมอ่านงานของคุณนะผมชอบมากชอบมากเลย
ขอบคุณผมขอพันเหรียญได้ไหม
<laughs>
วิกกี้เวล
หวัดดีบรูซเวน
แน่ใจเหรอ
ครับคราวนี้ ผมเห็นภาพของคุณที่โคโตโมทิสครับ
ค่ะ
คุณมีตาที่พิเศษมาก
บางคนคิดว่าเธอมีสองตานะครับ
บ้านนี้สวยมากจริงๆค่ะฉันอยากถ่ายรูปบ้างถ้าคุณเอ่อ
เออ
คุณเวย์ครับ เราเปิดแชมเปญอีกสองสามลังจะได้ไหมครับ
อ๋อได้เปิดเลยเปิดเลย
อ๋อครับ
อ๋อเออเปิดหกลังก็ได้นะ
เอ่อ อ๋อ
หกนะหก
ครับครับครับหกล้านก็ดีนะครับหกล้านก็ดีดีครับ
อ๋อได้ เออตกลง หกขอบใจนะ
ครับครับ
ขอบใจ คุณจะอยู่ที่ก็อตแธมสักพักหรือเปล่า
เออฉันฉันอยากอยู่ค่ะฉันสนใจเรื่องค้างคาวของอเล็กฉันเลยเออ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับใช่ เรื่องแบทแมน ดีครับใช่อืมเออตามกำลังของคุณที่โคโตโมทิสจริงไหมครับ
ค่ะ
เด็กชายบรูซเจ้านายของผมขี่ม้าตัวน้อยของเขาพร้อมผมทางด้านหลังเหมือนกับกระสอบที่ใส่มันฝรั่งเก่าๆเต็มไปด้วยโคลนข้อเท้าก็แพลงด้วยเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ผมสอนเขาขี่ม้านะครับ
อ๋อ
ผมคิดว่าผมทำให้เขาหายหน้านานพอแล้ว ผมจะเข้านอนก่อน ทิ้งทุกอย่างไว้นะครับผมจะทำความสะอาดเองในตอนเช้าราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์อัลเฟรด
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์อัลเฟรด